สวัสดีค่ะ Power Buy กูรูรอบรู้เครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับ Power Buy ดิฉันประภัสสรหัวนา สาขาเซ็นทรัล Power Buy พระรามเก้า วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำสินค้าหม้อต้มเตารีดตัวนี้นะคะ
เก่าแก่ เยอะเลยนะ
ตัวนี้นะคะ อันนี้จะ warm เครื่องอยู่ที่สองนาทีนะคะ
ไปทำงานคือ
แล้วก็ใส่น้ำได้ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า รีดเรียบนะคะ ไม่ว่าผ้าจะยับแค่ไหนนะคะ
ติดกับแม่น้ำ
แล้วก็ไม่ทำให้เกิดผ้าไหม้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีวัสดุเป็นสตรีมกายตัวนี้นะคะ แล้วก็มีตัวกล้องนะคะ สามารถทำให้ถนอมผ้าได้ดีนะคะ ไม่ว่าคุณแม่บ้านนะคะ จะวางลืมทิ้งไว้ขนาดที่เสียบปลั๊กอยู่นะคะ ไม่เกิดทำให้ผ้าไหม้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบ เอ ไอ นะคะ ตรวจจับเยื่อใยผ้าของเรานะคะ จะรีดแบบว่าเตารีดธรรมดาทั่วไป หรือว่าจะรีดแบบแนวตั้งก็ได้นะคะ ตัวนี้มี two in one เลยนะคะ
เคยได้ยินชื่อกรมประมง
แล้วก็มีแรงแรงในการรีดตัวนี้ ถ้าจะยับขนาดไหนนะคะ แค่วางเตารีดไปตัวนี้ผ้าเรียบเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้สามารถซื้อได้ที่ Power Buy ทุกสาขานะคะ หรือว่าสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้นะคะ ที่ Power Buy ได้แล้ววันนี้นะคะ ดิฉันประภัสสรขอลาไปก่อนแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ